รถแท้งนะฮะมีความสูงมากๆนะครับ เวลาเราจะก้าวขึ้นแต่ละทีเนี่ยเหนื่อยนะครับ ต้องแบบอึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วต่อให้มีนี่ มีมือจับนะครับก็ยังลำบากอยู่ดี แต่ถ้าหากเรามีบันไดนะครับ เราแค่ก้าวขึ้นไปอย่างนี้ก้าวเราจะสั้นลงนะฮะป้องกันการปวดเข่านะสำหรับผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กก็ตามนะครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะครับผมอยู่กับรถ tank300 นะครับคันนี้นะฮะเข้ามาติดตั้งบันไดไฟฟ้ากับทางร้านนะครับผมเป็นตรงรุ่นของตัว tank300 เลยนะครับสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 200 กิโลหรือประมาณ 2 คนนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวมอเตอร์นะฮะเป็นคุณภาพที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับและส่วนของขาการติดตั้งทุกอย่างตรงรุ่นหมดเลยนะครับผมตัวรถไม่มีช้ำนะครับผมก็สำหรับตัวแอปนะครับนี่สามารถเปลี่ยนสีไฟได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะกดเปลี่ยนสีให้ดูนะครับโหมดของแอปเนี่ยจะมี Standard Mode Driving Mode แล้วก็ Warning Mode นะครับถ้าเป็น Standard Mode เนี่ยก็คือเราสามารถเปลี่ยนสีได้เลย เลือกเลยว่าชอบสีอะไรนะครับ แล้วก็เลือกนะฮะเช่นนี่เปลี่ยนเป็นสีม่วง เปลี่ยนเป็นสีฟ้า หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีแดงนะฮะก็จะมีเฉดสีให้เลือก แล้วก็ Driving Mode ก็คือตอนขับขี่นะครับ ก็สามารถตั้งค่าให้ติดได้ หรือว่าจะตั้งค่าตอนเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินก็ได้นะครับ เป็น warning mode นะครับ ก็จะมี 3 โหมดแบบนี้ แอปพลิเคชันนะฮะรองรับทั้ง Android และ iPhone นะครับ และหากใครนะครับที่อยากได้บันไดไฟฟ้าตรงรุ่น tank300 นะครับ สินค้าตรงรุ่นงานเกรดคุณภาพนะครับ สามารถติดต่อได้เลยครับที่ร้าน JSPRO ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ